นะทู่เอาดู
นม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 เออน
คือได้อยู่ เออ
อ่า
อ๋อ
เจ้าคุณจักอยู่บ่
ได้
นมนม
เท่าใด
ได้แต่น้อง
เราว่าบ่เป็น
เว้า เออเว้าเป็นนะ
เพิ่นเว้าบ่เป็นเนาะ
โดย
เอาเป็น
อ๋อเดี๋ยว
โอเคไอ้ขอบใจหลายๆเนาะให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะบ่ได้
ขอบใจอยู่ดีไป
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอดเนาะพี่น้อง มื้อนี้เบาหลีก็มาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งพี่น้อง เบาแอพามาว่าซั่นซะเนาะก็เคยเจอ อ้ายผู้หนึงเพิ่นอาเบาแอเคยมาช่วยแล้วล่ะ ก็เป็นตาอีตนอยู่พี่น้องเนาะอยู่กับลูกแล้วก็กับแม่ เป็นสามคนสามคนว่าซั่นซะอยู่นะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเนาะเรื่องราวมันเป็นไปไดก็ไปมีแต่ว่าไปสอบถามเราเลยเนาะไปพี่น้อง ฮะโอเคสบายดีอ้ายสบายดีเด้อ
สวัสดี
โอ้สบายดีครับ
โอ้
อืม
โอ้ลูกสาวก็เป็นตาฮักเลย
ลูกสาวบ่นี่
โดย
โอ้จักปีแล้วนี่น่ะ <laughs> บ่เจอ
บ่จื้อ
บ่เจอ
ประมาณห้าปีก็ได้
อืม
เพราะว่า บ่ได้มาตั้งแต่น้องยังอันน้อยเนาะ
โดย
แต่อันเพิ่นยัง
แต่น้อย
แต่เฮือนเก่าเพิ่น
นะ
อืม
โอ้ทั้งแม่เพิ่นไปใช้เนี่ยนะ
ไปดำนา
ไปดำนา
โดย
ดำนารับจ้างบ่
โดย
โอ
โอ้แถว้นี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงบ่
เคยได้ใช่ไง
อืม
แบบอ้ายกับเมียนี่เลิกกันบ่ได้ยินว่า
เลิกกันแต่เฮิงแหละ
โอ้ เออ
ปัจจุบันนี้อ้ายอยู่กับไผเนี่ย
อีช่าง
ปัจจุบันนี้อยู่กับไผเนี่ย
อยู่กับลูกนี่ก็แล้วกับแม่
แม่เจ้าบ่
โดย
อ๋อ คือว่าเออเจ้าไปเป็นคนเลี้ยงลูกว่าจันทเนาะ
แม่เป็นคนเลี้ยงอันนี้ก็หาอยู่แต่แบบ
แม่เจ้าจักปีแล้วแม่เจ้าเฒ่าเติบแล้วบ่เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
แต่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามไร่ตามนาเนาะ
โดย
เจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็น
บางครั้งก็ ไปหาเฮ็ดเวียกนำเขาจ้างมา
อ๋อเขาจ้าง
จ้าง โดย
รับจ้างเขาจ้างตัดไม้ตัดฟืนบ่
โดย
พี่หันหน้าพี่เจ้าหน้าโอ้ยบ่นั่นเออแนมจะค่อยดิแนมจะค่อยดิเออหันหน้าก็ได้
ชื่อ
อย่าลบอย่าลบ
เพิ่นชื่อหยังนะไอ้เวทบ่
ไอ้แวด
โดย
ชีวิต
แต่ว่าน้องน้องแคทเนาะมีผู้ใหญ่เพิ่นถามมาก็หลายคนอยู่ว่าให้ไปอัปเดตน้องแหน่ว่าขาน้องเป็นจังไดไข้แน่บ่เดี๋ยวนี้
ชีวิต โดย อ๋อขายอยู่
ปกติอยู่บ่
ขายอยู่อะ
แต่ว่าย่างย่างย่างปกติบ่หรือว่ายังเพึกๆๆๆนะ
เพิ่น
หรือว่ายังกระเพกกระเพกอยู่บ่
เนี่ย โดย
เพิ่นเป็นหยังอะ
ล่มคุมนะ
ลมคุม
ล่มคุมราคาเขาโลดเลยอ่าขาทะลุอีกอะ
อ๋อ
แม่
นมคุมแต่ยังน้อยเพิ่นบ่
โอ้ติโตเพิ่นกี่พาขึ้นกินข้าวกับหยังไงมัน
ไม่ว่ากิน
บ่ได้กิน
กินข้าวกันนั่นนะก็หอย หอยทะเล
ต้มบ่
โดย
อีหล่าบ่เคี่ยวอีหล่าบ่เคี่ยวเคี่ยวนั่งอยู่ซื่อๆละ
โอ
เข้าโรงเรียนแล้วบ่น้องน้อยนะ
้
บ่
น้องแคทเนาะ
ไปเล่นขี้ตมอยู่ไสนี่มานี่ฮะ เล่นขี้ตมอยู่ไสน้องนี่
นี่นะ
เพิ่นจักอยู่บ่นี่เว้าความนี่ ลาวนี่เพิ่นฮู้บ่
บ่บ่
บ่ฮู้ โอ
คือคือบ่สอนน้องเว้า
้
แสดงว่าอยู่พี่เว้าแต่ภาษาลาวเทิงบ่
เด้เนาะ
แม่น
อืม
เวลาไปโรงร่ำโรงเรียนเด้เพิ่นเว้าภาษาอิหยังกันอยู่พี่
ภาษาลาว
เพิ่นสิสอนได้ก็บ่แฮงเด้เนาะ
โดย
สอนน้องได้
แบบเข้าโรงเรียนนี่ก็สอนภาษาลาวคือกัน
อืม
ต้องต้องเฮาต้องมันฝึกน้องไว้นำเนาะอายุน้อยพ่อแม่
แต่ว่าภาษาลาวเทิงนี่มันมีในบทเรียนบ่แบบว่ามีบทเรียนของภาษาลาวเทิงโดยตรงบ่หรือว่าบ่มี
หรือว่าอันแบบพ่อแม่แบบเว้ากันแล้วลูกๆก็จำได้บ่จักเนาะ
เออแม่นล่ะพอแม่ว่าแล้วก็ลูกก็จำได้กัน
อ๋อโดย
แต่ว่าตอนเข้าโรงเรียนนี่เพิ่นบ่ได้สอน
บ่
บ่มีไผสอนเนาะเพราะว่ามันเป็นภาษาของชนเผ่า
แม่ภาษาท้องถิ่นเนาะ
ว่าผู้นั้นผู้นี้เว้าน่ะแม่น
เขาอยู่แต่ยังน้อยบัดนี้คือน้องก็เว้ากันแต่ยังน้อยมันก็ บ่ฮู้แหละเนาะ
โดย
บ่ใหญ่พุ่นแหล้วอย่าง
สมมุติว่าอัน
มาเพิ่น
เว้าแบบ สมมุติว่าเอิ้นอ้ายนี่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่นี่เราเอิ้นจังไดนะ
พ่อ
ว่าพ่อคือกัน
พ่อ
พ่อ
พ่อพ่อภาษาคือเจ้านะ
พ่อ
อ่ะพ่อ
โดย
ว่าพ่ออาแม่บ่
พ่อแม่
พ่อแม่อยู่เอิ้นพ่อเอิ้นแม่
ยังหมาเด้ล่ะว่าหมานะเว้าไหมเว้าคือกันบ่
ได้ได้
หมาเด้
มา อาจอ
โจ
อาจ้อบ่ล่ะนะอาจ้อบ่นะ แม่นบ่อาจ้อ
อืม
แม่นบ่ ว่าน้องแคท
ได้
เอ้ย น้องแคทเนาะ
โดย
ไอ้เวท น้องแคท แสดงว่าชื่อนี่โค้งกันกับเจ้าเนาะ
โดย
ไอ้เคยไปทำงานอยู่ไทยบ่
โดย
แต่กี้เนี่ย เจ้า
ว่าอันอันแม่ของเพิ่นนี่เป็นคนบ้านอื่นบ่
คนบ้านนาวา
อ๋อ เออ
เพิ่นก็มาเยี่ยมยามอยู่บ่
มาอยู่
มายามลูกนี้ อืม
อันนั้น
ลูกนี่ได้ผู้เดียวนี่บ่กับเพิ่น
ได้ผู้เดียวนะ
แต่ว่าเพิ่นบ่เอาเมื่อ
เพิ่นอยากเบื่อแต่อันนี้บ่อยากให้เมื่อ
อ๋อเพิ่นอยากเมื่ออยู่แต่เจ้าบ่ให้
อืม
อืม
ไอ้ค่อยมาเห็นแล้วตั้งแต่เราอยู่ตูบน้อยเนาะ
โดย
ห้างห้างแท้ห้างว่านั่นเราอยู่เข้ามาเห็นแล้วนะ
อืม
ก่อนนะเงินเห็นว่านี่นะ
แสดงว่าเฮือนหลังนี้เฮ็ดใหม่บ่นี่
แม่
เฮ็ดมาอายบ่ได้
ไม่
มัดตก
จะปีนี่ปีฝ่ายสองปีแล้วหมอ
สองแล้ว
สองแล้วเนาะ
สองปีกว่าแล้ว
เออสองปีกว่า แต่ก็ยังนอนอยู่กับลูกกับแม่บ่แม่นอนแถวนอนนี่บ่
แม่ก็นอนอยู่พุ่น ตอนตอนเช้าตอนตอนนั้นเขามากินข้าวอยู่พี่ บ้านน่ะก็ไปนอนอยู่พุ่นคือ
น้องน้อยก็นอนนำเจ้าบ่
โดย
เดี๋ยวนอนนั้นไปไปมาๆกับแม่
บางครั้งก็นอนกับแม่บางครั้งก็นอนกับโอ้ยที่ไหน
ไกลบ่บ่อนเพิ่นไปดำนา
ตอนเย็นก็ยาก
ทางเขาเพิ่นไปดำนาทางไหนทางตะแหลวพุ่นบ่หรือว่าจั่งใด
ถ้ามันชน
ทางคนเนาะ
เมืองชนทางบ้าน
ขี่รถเพิ่นมา
โดย
แถว
รับบ่
ขี่รถพาคนมารับ
อ๋อ
อืมมีคนมารับเอา
แม่
แม่แม่เจ้านี่จักปีแล้วอ้าย
อายุได้นะหกสิบ
หกสิบแล้วก็ยังไปสู่งานอยู่
อ้ายนี่ก็เท่าไหร่เนี่ยสามสิบปลายได้เริ่มจะได้แล้ว
อาจจะปานะ
อ๋อ
ลูกเราแบบมีลูกแต่คนก็อันนี้แน่นะ ไอ้น้องเจ้าน่ะจักคนก็
ได้ประมาณ ห้าคนประมาณนี้
แต่ว่าไปรับจ้างชั่วมื้อนี่เขาจ้างวันเท่าไหร่เลย
วันละสามสิบ ถ้าคนในบ้านนี่นะ แต่ถ้าบ้านอื่นก็แบบอยู่พูนก็วันละเจ็ดสิบแปดสิบ
ทางบ้านเฮายังแสนปลายเนาะ
ยังคนนำบ้านนี่เพิ่นคือจ้างถูกแท้
คนในบ้านนะบ่โอ้
บ่ฮู้นำเขา
เขาคอแห้งกันจังซี่นะ
อืม
คอ
แบบมาขอแห้งไปช่วยแล้วกินข้าวกินน้ำนำเพิ่น
โดย
อ๋อ
แล้วอ้ายเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่นาปี
บ่ได้เฮ็ด
กินกินข้าวอยู่ไสอ้าย
เฮ็ดอยู่แต่ว่านอนเข้าใน
น้อยเดียวบ่
ในเดียว
ได้จักสอบปี
เฮ็ดน่ะแต่บ่หลายหั้นนะบ่
บ่หลายนะสองสามไร่นะให้นาน่ะ
เป็นดินของซุมเจ้าเองบ่
ดินนั่นของฮิเกีย
แบบเขาเช่าให้เฮ็ด
อ๋อ
คือบริเวณนั้นที่บ่อนเขาอยู่เนี่ยนะเป็นดินจัดสรรเนาะ
แถวนี้นะ
โดย
แม่น ดินจัดสรร ถ้าไผ บ่มีที่อยู่แล้วมาขออยู่วังหั้นน่ะเนาะ แม่นบ่
อืม
แม่นแหละ
เบิดให้หน้าตะกร้าสิเฮ็ดจั่งจะโคกมันเนาะ
ก็สิบ่เปิดแม่นแม่นคือว่าแหล้วเนาะ
เวลาเว้าอั่นเว้านำอ้ายหน่อยกว่า
เออ
จำอ้ายได้อยู่บ่
บ้าน
สบายดีอ้ายเอดูเว้าดู
ใช่ดิ
สบายดีอ้ายเอไว้นี่ เว้าดู แล้วแหละบ่ปากบ่ได้เลยเนาะ
ฮะ
พยายามมันสอนน้องเว้าลาวว่าหยังนี่ก็ได้เด้อ
ว่าบ่เฮาบ่เข้าใจเนาะ
แม่นว่า ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก็สิเป็นตาแพงแหน่เนาะเพิ่นเว้าเว้าเที่ยงว่าจั่งคันเว้านั่นก็เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันบัดนี้คือซุข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
แม่น เพิ่นบ่จัก
ฟัง
เนาะ
น่ะ
เพิ่นบ่จักภาษาเลยเนาะมานี่
อืม
ไม่ได้ข้าวน้ำซ้ำปลามีมีแต่หาอยู่หากินหาเงินซื้อบ่
ซื้อเอาล่ะมาขายแม่ไปไปหากระเชีย
เทื่อละสองโลสามโลแบบนี้บ่
โดย
คือทางครอบครัวเพิ่นก็แบบ จังได๋แฮงนะแบบส่วนส่วนมากก็เข้าอยู่เข้ากินนี่แหละ แต่บ่มีหน้าเฮ็ด
ครบครบครบ ชาเบิ่งนี่ครบสูตรเลยล่ะ
เนาะ
แม่น
คือไอ้แวดนี่เราก็ยังโชคดีคือแม่พี่ลมเพิ่นช่วยเนาะ
โดย
ช่วยทั้งเรือนทั้งชานแล้วก็ไอ้ห้องน้ำแล้วก็ น้ำบาดาลทางหลังนี้
อ๋อ แต่ก่อนนะบ่
แม่นแล้วก็
แต่แรกๆเนาะ
ช่วงเขาอยู่เขากิน ซื้อมากระสอบเพิ่นเอากระสอบแล้วก็เสื้อผ้าเนาะ
โดย
บ่อยากก็บ่ได้มาก็ เข้าสองปีแล้ว
แต่ก่อนมาดูอยู่บ่บ่อย
มาดูตั้งแต่ช่วงนั้นเฮ็ดเรือนเพิ่นเนาะเฮ็ดเรือนแล้วก็บ่ได้ค่อยได้มา
โดย
อ๋อแต่พี่น้อง
พออ้ายเพิ่นน่ะตอนนั้นไปก็เข้า เข้าคุกแหน่แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ออกจากคุกแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก เนาะ
โดย
ทุกมื้อนี้ยังเข้าอยู่บ่ ไปเยี่ยมอยู่บ่
บ่ อันนี้บ่ได้เข้าเลย
อืม
อย่าไปเฮ็ดเด้อแนวสิ่งที่บ่ดีหั้นน่ะเนาะ ลูกก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว
ต่อไปไผสิดูแลเนาะประมาณนั้นต้องเราต้องเป็น
แม่นนะ
หัวหน้าครอบครัวหั้นน่ะ
แม่น
เป็นหน้าเป็นน้อง
ไอ้แวด
ใหญ่เป็นสาว
ชื่อเพิ่นนี่ ชื่อทั้งภาษาชนเผ่าเพิ่นเนาะ
จักแหล้วเนาะ
บ้านเฮานี่ ยากเด้ที่หาคนชื่อแบบนี้
อื
อืม
ม
แวดนี่แปลว่าหยังแวดนี่อ้าย แปลลาว
โอ้โหคือแล้วเนาะ
บ่ก็ แวด
แวดนี่ ถ้าอันที่ภาษาลาวนี่น้องนี่สิชื่อเพิ่นสิชื่อแคทแม่นบ่
แคท
ภาษาอังกฤษ
แต่ว่า เออ
ภาษาอังกฤษแล้วชื่อแคท
สิแบบว่าเว้า
แวดแคท
แคทแมวเนี่ยบ่
แมว
อ๋อ
<laughs> เราจะฮู้เด้อ แคทกับแมวเนาะอ๋อเพิ่นนั่น อ่า
เจ้าบ่ได้คิดอยากมีเมียอีกบ่อ้าย
กูยังยังมีอยู่นะแต่แบบมันมันหายากเมียซุมื้อนี้
หาเมียคุมื้อนี่ยาก
บ้านนี้ ชี้
มีผู้สาวอยู่บ่
บ่ บ่อยากชนมันได้นะ
โอ้
ผู้ชายก็บ่ได้อยู่ไม่หาก็บ่ได้อยู่อยู่บ้านนะ
อ้าย อ้าย ยังห่อหัวอยู่มาแต่ไสนี่อ้าย
ยัง
เจ้ายังห่อ
คือยังเอาเสื้อมันยังคลุมหัวอยู่เจ้ามาแต่ไส
มาที่โคก
มาแต่โคก
ไปหยัง
ไปแล้วว่าจะไปหากะชีวีนะ
อ่ากี่สิ
โดย
หาขี้มาขายนี่บ่
แต่ว่าอ้ายอ้ายเพิ่นน่ะทรงทรงแบบนี้อะนะทรงแบบ ผมแบบผมยาวแน่แบบนี้นะ
อ๋อ
<laughs>
ก็ได้ตั้งแต่มาช่วยเหลือเพิ่นแรกๆแล้วหั้นน่ะทรงแบบนี้แต่ว่า
เลย
แม่พี่ลมก็ให้เพิ่นไปตัดผมอยู่
แต่เพิ่นบ่ตัดบ่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ตัดบ่หยังแต่ว่าทรงเพิ่นแนวนี้ล่ะ
อืม
ไปหากิซี่นี่ไปดูอยู่บ่อ้าย
ดุเออ
ก็ได้อยู่บ่
ได้อยู่สองสามโล
โลเท่าไหร่อยู่
มือ
โลสามสิบห้า
มือหนึ่งบ่ สองสามโล
โดย
อ๋อมันยังมีโคกเนาะ
แม่นเป็นยาน่ะมันไป ไปยายเพิ่น
ขึ้นเอาบ่
โดย
มันอันตรายอยู่เด้หากี่ทีนี่ก็ได้ ต้องได้ขึ้นทุกต้นเนาะ
แม่นน่ะ
ไปก็ไผล่ะเจ้า
แต่เขาไปกับบูเขาไปคนเดียว
โอ้แบบเคยได้หลายชุดนี่จากโลมือนี่คิดว่า
บางครั้งก็สี่โลอ่ะมื้อหนึ่ง
สี่โล
โลละสามสิบห้าวะ
โอ้ได้หลายพอสมควรได้พี่น้อง
โดย
แต่ว่ามันเป็นบ่ได้ซุมื้อเนาะ
โดย
แบบว่าพอดที่เฮาไปแล้วนะเฮาไปลำอีกบ่ได้มือใหม่ แม่นบ่
ต้องไปวันอื่นอีก
มันออกบ่ทันเด้
โดย
แบบแถวนี้เป็นเพื่อนพี่น้องจะเบิดบ่
แม่น ลองมัน
เขตนี่ เดี๋ยวเพื่อนหลังนี้เนาะเพื่อนหลังนั้นก็แม่นบ่
แม่นล่ะแม่นแม่นหมด
พี่น้อง
ต้องทำดังใกล้ๆกันนี่แม่นเบิดนะ
แม่น
แบบอยู่ดินโครงการเบิดแม่นบ่
โดย
ดินโครงการเนาะแถวนี้เนาะ
แต่เฉพาะเพิ่นชื่อมาให้เลยนะแบบว่าดินคนอื่นแล้วก็เฮียเกียเพิ่นชื่อมาให้อะ ชื่อมาเออเท่านั้นเท่านี้
อ๋อ
คือดินเขตเพิ่นน่ะเป็นอันนั้นแบบเป็นของเฮียเกีย
ช่วงนั้นเพิ่น เออคือว่าเขาเขาช่วยเหลือจังซี่ได้คืออายว่า
ซื้อให้เลยเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเมามื้อใดเอาคืนมื้อใดก็ดินยับย้ายให้เก่า
อืม
โดย
แม่น
อืม
เออในหมู่
แต่เพิ่นก็ยังดีนะเพิ่นจกหนองจก
แม่นเพิ่นจกน้องจกให้แม่นแม่น
บ่อให้เนาะ ให้แต่ละคนนะแต่ว่าเพิ่นก็สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวจะนับสนุน
แต่ละแต่ละเรือนนี่ก็ต้องทาง ทางนี้ไว้
บ่หนองสระนะบ่อนะ
นะ บ่ทางบ่อน้ำนี่
บ่ว่าในบ่อน้ำน่ะคือบ่อเอกเป็นคน
อ่า
บ่เพราะว่าเดียวไปแต่ละบ้านนี่ต้องมีแบบนี้
ตั้งนะ
หากแต่ว่าบ่เห็นอันนั้นหั้นนะ อันนี้ก็อยากถามเบิ่ง
เพิ่นเจาะให้บ่
เพิ่นเจาะไว้บ่
เพิ่นเจาะไว้บ่หรือ
เพิ่นเจาะไว้บ่
บ่ได้
อ่านี่
เนี่ยที่ว่าเป็นท่ออ้างนะ
อ๋อ
เป็นท่อ
แม่มันเสียไปแล้ว
เพราะว่าแต่ละเรือนก็คือสิเสียเสียเบิด
อ่าเสียมัน
เป็นหยังคือเสียเบิดกูเรือน
บ่มีไฟชอบนี่สิ
อ๋อแบบป้าไว้ดน
พระว่าโดน
เวลาพลอยมันรุดอีหยังเราบ่มีคนสอบ
โดย
มันเลยเพ
เฮ้ย
บัดห้องน้ำแบบนี้เด้อซะเป็นห้องน้ำเป็นหยังแต่ละเรือนก็คือว่ามีแบบนี้ อ่ะปะไว้แบบนี้
ว่าชุดมาเขาใช้แล้วนะก็ชุดมาพุ่นป่าพุ่น
เพิ่นบ่อยากใช้ห้องน้ำส่วนหลายแล้วบ่อยากใช้ห้องน้ำมีแต่เข้าป่าอย่างเดียว
เอ้ยเขาป่า
โอ้
โทษไปย่างไปย่างมาเป็นกระโจนเลย
แล้วเฮ็ดได้พากันแบบว่าแต่ละครอบครัวนี่เฮ็ดเองบ่ห้องน้ำหรือว่าเพิ่นเป็นผู้ซอย
ว่าอายเพิ่นได้สอนนั่นน่ะ
บัดอันนั้นเลยตัวอื่นคือว่ามีคู่บ่อนแท้
บ่ตัวอื่นเด้ซะแบบเฮ็ดป่าไว้มันเดินซื่อ
เฮือนหลังอื่นน่ะนาย
แล้วอื่นน่ะ
เขาเฮ็ดเอาบ่หรือว่า
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเองอ่ะ
เดี๋ยวตัวหน้าเรือนเจ้านี่ได้ไผเฮ็ดซะ
นี่บ่
แม่น
อันนี้ก็ของเฮเกีย
อ่ะ
แต่มันเท่อะเนาะ
<laughs>
โดยของน้องนั่นน่ะ
โอ้แสดงเจ้าได้หลายเด้อ
ใช่
พูดของของคนนั้นน่ะ
ไปติดกันนะได้
เว้าง่ายๆเว้าง่ายๆว่าอันดินนี่น่ะเป็นของเฮียเกียแต่ว่าเพิ่นสิหาสร้างห้องน้ำห้องหยังไว้อยู่แล้วแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนแต่ละจุดถ้าว่าอ่าผู้ใดอยากใช้ก็มีแต่ว่าเฮ็ดขึ้นมาใช้
โดย
โดย
นำกันในหมู่บ้านนี้มันเป็นน้ำนี่ก็ผู้ใดมีผู้ใดมีท่อน่ะซื้อมาใช้เพิ่นทางไว้ได้เด้อ่า
น่าจะแม่นอยู่นะ
อ่ามันสิเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราเคยเห็นอยู่ในหมู่บ้านนั้นนั่นอ่าเพิ่นสิหาขุดไว้ทุกเฮือนเลยห้องน้ำนี่อ่า
เฮ็ดรวมกันนะเนาะ
เออโครงการเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นน้ำแบบนี้แหละเพิ่นสิทางไว้แต่แบบนี้ล่ะซื่อถ้าผู้ใดอันนั้นน่ะเพิ่นสิ
มีแต่ว่าชื่อทองมาลงเลยนะเนาะ
ซื้อท่อมาลงหั้นนะ
โดย
แม่นบ่
อ้ายกินน้ำอยู่ใช่อะ
นานว่าผู้ไปจากอยู่ผู้อยู่ห้วยพู
น้ำพุดบ่
น้ำแม่นล่ะ
น้ำสร้าง
น้ำสาง
ขุดเอาเอง
โดย
อ๋อ
การใช้ชีวิตนี่ยากว่ามีบ่เทื่อบ่มีข้าวกินนะ
มี
มื้อบ่มีกิน
มีมีอยู่
มื้อแบบอดนี่นะแบบน้องน้อยนี่ก็เคยอดอยู่บ่นี่
มือ มีอยู่
เพิ่นบ่ให้บ่ซะตอนคืนน่ะ
บ่
นี่เพิ่นอดข้าวนี่
บ่บ่
บ่ให้มันผูกไว้ยังแข้งเพิ่นน่ะ
อ่า
นี่
มันเอาไว้
หมายไว้บ่ย้านหลงลูกกันบ่
อ๋อมันไพ่ไพ่อันนี้นะเพิ่นสิแบบกันนั่นเวลา
แม่น กันแม่นล่ะ
แข่งเขารอดหรือว่าเป็นบาดเป็นหยัง
อ๋อคือเห็นผูก อ๋อผูกแข้งผูกหยังว่าเด็ก
เออ
เพื่อน
น้อยซำนี้หลายซำในหมู่บ้านนี่
จะลงกันบ่
แม่นมาเบิ่งบ่จักลูกไผเป็นลูกไผเมื่อกี้นี่เล่นมาโฮมกัน
ก็ยอมรับว่าแถวนี้เพิ่นว่าไงถ้าไผได้อยู่กับผัวกับเมียแล้วน่ะบ่ค่อยคุ้มกำเนิดเนาะ
แม่นอืม
แบบว่าเอื้อยเจ้าบ่ผู้นั้นน่ะ
ก็
หลังนั้นล่ะ
หลังนี่ว่า
เออ
บ้านไผ่
น้องน้องบ่
งานไพ่
น้องน้องเมีย
น้อง
ไม่บ่แม่นน้องเมียบ่อันนั้นอันนั้นน้องค่อยนั่นน่ะเมียเขาคนนั่นน่ะ
น้องน้อง
น้อง
ผู้
สาว
น้อง
ผู้ชายน่ะน้องเจ้า
โดยบ่ใช่
แต่อันนี้เป็นน้องน้องไผ่
น้องไผ่เอาแม่นน้องไผ่
น้องไผ่เรา
แม่นบ่แม่นบ่เอ
อืม
หมดแล้วน้องเขย
อ๋อน้องเคย
อะไร
น้องชาวเจ้าแท้ๆเนาะน่ะเนาะ
บ่แม่น
อ๋ออยู่คือพุ่นเนาะ
นี่นะนี่
นี่นะเงินในวันคนหลายนะ
อันนี้น่ะ
โดย
น้องสาวเหรอ
น้องน้องไผ่ฮะ
น้อง
น้องไผ่เพราะ
บ
ไผ่บ่ผู้ชายน่ะเป็นน้องเรา
่ พูดน้อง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 เคยอยู่พุ่น
เออ
อ๋อ
คือหลังนั้นน่ะ
เออ
เกิดต่อไปกันฮะ
น้อง โดยแล้วก็ไปพูดนั้นน่ะนางอยู่นั่นน้องน่ะน้องผู้หญิง
อ๋อแสดงว่า ทางอ้ายนี่เป็นพี่น้องอ้ายเบิดแต่ว่าก็มาอยู่ดินโครงการเบิดนั่นว่าแต่ก่อนตั้งแต่อ้ายเกิดน่ะคืออยู่ไสอ้าย
อยู่พูนอยู่บ้านใหญ่พุ่น
อยู่ในบ้านใหญ่พวกแต่เลยบ่มีบ่อนอยู่บ่อยู่พุ่นก็ได้
โดย เขาย้ายให้มาอยู่พี่เมื่อเขามาให้อยู่พูนก็เลยว่า เขาให้ย้ายมาอยู่ทางใหญ่
ไงมาอยู่ทางแบบมันมีหมู่บ้านคนบ่
อยู่พุ่นนั่น อยู่พุ่นนั่นแบบว่าเพิ่นมีแนวเฮ็ดบ่
บ่ บ่มีอยู่พุ่น
เพิ่นคือให้เฮาย้ายออกมาพี่
น่าจะเป็นบ่อนน้ำท่วมบ่หรือว่าจังได
บ่บ้านทางเขาไก่มาเด้อบ่
เออ
มันเป็นบ้านจัดสรรเนาะเพิ่นก็อยากให้แบบมาอยู่แต่บ้านตามแคมทาง
โดย แม่นนี่ให้มาอยู่เข้มทาง
อ๋อ
ที่จริงก็ใกล้ตัวเมืองที่อัน เมืองชนอยู่นะ
อันนี้ก็ใกล้เด้ขึ้นไปก็คือบ่ได้ไกล
แต่แม่นเนาะ ก็บ่ได้ไกลแต่ว่า เป็นหยังแบบอัน จักหยัง
บ่อย่าบางเทื่อนี่
เพิ่นมีโครงการเนาะ
โครงการของเพิ่น
ผมบ่เข้าใจดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยอ่ะ
โอ้คือ
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็
แม่น ทางอันแต่ว่ายังบ่ได้เห็นทางอันแม่เพิ่นเนาะ
แม่น
ทางแม่ของอ้ายเพิ่นนี่นะคือว่าอายุห้า หก เจ็ดสิบแล้วก็ยังได้ไปดำนารับจ้างอยู่
โดย
ปัดยามแดดซ้ำบัดนี้
ก็ได้แล้วบ่มีเนาะอ้ายเนาะ
โดย
หาเงินมาซื้อข้าวสู่อีหล่าน้อยกินนี่บ่
โดย
บ่ล่ะน้อย อาบน้ำอยู่ล่ะ หือ
อาบเลย
เสื้อไหมก็บ่มีนุ่งเนาะล่ะเนาะ โอ้ย
แต่ก่อนเราหั่นบ่ได้ซื้อมาฝากเนาะลุงบ่ได้ซื้อมาฝากตลอด เข้ามาก็เกือบสองปีแล้วเนาะ
แม่นเฮาเข้ามามื้อนั้นนี่บ่เพิ่นบ่อยู่แม่นบ่
ชอบสองปี
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เออติดต่อเอ้าเอ้าถือว่า โอเคเนาะ
แม่น
โอเคแหละอ้ายเอ้ยเนาะ อีหล่าสิเอาเงินซื้อขนมบ่ ซื้อขนมเป็นบ่ไปซื้อขนมบ่
มีอยู่บ่ร้านค้าแถว
มีอยู่
สิเอาเงินให้ซื้อขนมไหนนี่
ไว้ซื้อขนมกัน ไว้อันงานซื้อนี่ก็ได้เนาะ
ซื้อขนม
ซุมื้อในของแพงนี่ก็ข้างนอกนะ
มีเงินดอกเด้อบาท ก็ เออบักคำ
ชื่อเป็นบ่ขนม ฮะ
อีหลัง
อะ
เนี่ย ตัง
มาเอาใกล้ๆ
อืม
มาเอาใกล้ๆไอ้บ่าวดู
เนาะ ก็ ไว้อันซื้ออันเพชรเกลือเป็นน้อยแล้ว
นี่มานี่มาเอาใกล้ๆบ่าวนี่
โดย
อะไรล่ะมาแล้ว
ไปไปเลย
แคทน้องแคท
ดี
เอาไหมลูกเอาไหม
มาเอาใกล้ๆเฮ็ดได้เอาน่ะทูเอาดู
ดู
ถูกแล้ว
นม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 เออนะ
ใจอยู่ เออ
อ่า
อ๋
เจ้ารู้จักอยู่บ่
ได้
อนมนม
เท่าใด
ได้แต่น้อง
เราว่าบ่เป็น
เว้าเออเว้าเป็นนะ
เพิ่นเว้าบ่เป็นเนาะ
โดย
เอาเป็นดังเดียว
นั่น
อ๋อติดต่อ
โอเคไอ้ขอบใจหลายๆเนาะให้อยู่ดีมีแห้งคือกันเนาะบ่ได้เข้า
เข้าใจ อยู่ดีไป
แม่
โดย
มาโดนกันนะเนาะ
ก็ได้นะ โดยนะ
เดี๋ยวถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่าจะช่วยเหลือยังเข้ามากับทางทีมงานนะก็สิได้เข้ามาหาอ้ายเนาะ
โดย
โดยโดย
เราอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เคยน้ำในก็ยังใช้ได้ปกติมันบ่อ้าย
ใช้ได้อยู่
เอาไม่ก็ได้
โดย
ชื่อของมาฝากอีหลาน้อย
มื้อนี้เฮือนน่ะพี่น้อง แถวเขตนี้เป็นเขตชนบท ก็เลยชวนเบาแอมา อึดข้าวอึดน้ำ ตามที่เบาลิได้ สัมภาษณ์ไปนั่นแหละ โอ้ต่อพี่น้องเลยเนาะจังไดก็คลิปนี้ทางบ่าวโอลิสิได้ขอตัวเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทางไอแวดคือเก่าเนาะคลิปนี้ทางบ่าวโอลิสิได้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง